ครับนะครับ วันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการ set zero cal นะครับของเครื่องวัดแก๊ส MX4 นะครับ นะครับต่อไปก็จะเป็นการ set zero นะครับง่ายๆนะครับ ก็ถ้าเราเปิดเครื่องมาแล้วนะครับ ให้เรากดปุ่ม power นะครับ2ครั้งนะครับ ถัดมานะครับหน้าจอเขาจะขึ้นคำว่าเลข0นะครับ ให้เรากด enter 1 ครั้งนะครับ จากนั้นนะครับก็รอเครื่องนะครับเขาทำการ set zero sensor นะครับ นะครับในการ set zero นะครับถ้าตัวเครื่อง set zero เสร็จแล้วนะครับ จะสังเกตได้ว่ามันจะมีสัญลักษณ์ เครื่องหมายถูกนะครับ มุมซ้ายนะครับ แล้วก็หน้าจอเขาจะเด้งกลับเป็น กลับมาที่หน้าจอหลักนะครับ ก็แสดงว่าการ set zero นะครับ สมบูรณ์แบบเรียบร้อยแล้วครับ ก็สำหรับการ set zero นะครับ ก็ในกรณีที่เราจะ set zero นะครับ ก็ขึ้นอยู่กับว่าตัวค่าของเซนเซอร์ต่างๆนะครับ อาจจะมีค่าที่เพี้ยนนะครับ หรือว่ามีการสวิงของตัวแก๊สแต่ละเซนเซอร์ต่างๆนะครับ ดังนั้นนะครับการ set zero นะครับก็จะเป็นการเหมือน refresh เซนเซอร์ต่างๆ เบื้องต้นก่อนนะครับ ก็ถ้าหากท่านใดนะครับมีปัญหาเกี่ยวกับเครื่องวัดแก๊สนะครับ หรือว่าอยากทำการสอบเทียบนะครับ หรือการ calibrate ตัวเครื่องวัดแก๊สนะครับ ก็สามารถติดต่อได้ที่บริษัท Ultimate Plus Supply จำกัดนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นที่อยู่ไว้ด้านล่างให้นะครับ ขอบคุณครับ